เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ในวันนี้ทุกคนทุกท่านก็อยู่กันในช่อง Thasa g1 กับการอัปเดตข่าวสารอนิเมะกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งอนิเมะที่ผมจะมาอัปเดตในวันนี้ก็บอกเลยว่าเป็นอนิเมะที่หลายๆคนนั้นรอดู The Movie เป็นอย่างมากหรือซีซั่น3นะครับโอเคนั่นก็คืออนิเมะเรื่องเจ้าสาวผมเป็นแฝด5นะครับอนิเมะเรื่องนี้ก็บอกเลยว่าภาค 1 กับภาค 2 ค่อนข้างจะสนุกพอสมควร หลายๆคนนั้นก็ตั้งหน้าตั้งตารอดู แต่ว่าบางคนก็อาจจะซื้อมังงะมาอ่านแล้วนะครับ ซึ่งเนื้อหาของซีซั่น3นั้นจะเป็นการคลายปมปัญหาต่างๆ หรือปริศนาต่างๆ ในช่วงเวลาสมัยเด็กของฟูทาโร่และแฝด5นะครับ แต่ว่าในภาค 2 จริงๆ แล้วก็เฉลยมาเป็นบางส่วนแล้วนะครับ ว่าใครคือนางเอกก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับ แต่ถ้าไปอ่านมังงะดีๆก็บอกเลยว่าจริงๆ แล้วทุกคนก็คือนางเอกนะ spoil นิดนึงนะครับ ก็แค่นี้เดียวจริงๆนะครับ เนื้อหาของภาค 3 ก็จะเป็นเนื้อหาของช่วงมหาลัยนั้นใกล้จะจบมหาลัยแล้วนะครับ และจะไปเรียนต่อที่ไหน แล้วก็จะมีตอนโตด้วยนะครับ รวมถึงฉากต่างๆ มากมายนะ หลายๆคนก็อาจจะรู้แล้ว เนื่องจากไปดู PV มาแล้วนะครับ เนื่องจาก PV มันออกมาตั้งนานแล้ว แต่ว่าในตอนนี้ก็สามารถไปดูฟรีแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่บิลิบิลิเวลา2ทุ่มตรงในวันที่ 27 นี้นะครับ โอเค ก็ปีนี้นะครับ ผมบอกไปก่อนนะว่าปีนี้ตุลาปีนี้นะครับ โอเคครับ ก็คือวันนี้นะ ก็คลิปนี้ผมก็อาจจะอัพช้าไปหน่อยก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ โอเค เนื่องจากผมติดภารกิจมากมายในการไต่ rank RoV ผมก็เลยไม่ได้มาลงคลิปนะครับ ก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมและคนติดตามทุกคนด้วยนะครับ ขออภัยกันจริงๆ แต่ถ้าหากใครชอบคลิปนี้และอยากเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไป ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารอนิเมะใหม่ๆ และการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของผมนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ ขอโทษด้วยนะครับที่ลงคลิปช้า